สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวของจิ๋วนะคะ ที่เราเอาไว้เล่นกับบาร์บี้นะคะ ก็มาดูอย่างแรกกันเลยนะ เป็นของจิ๋วที่น่ารักมากเลยเราชอบนะ ก็ทำยากเหมือนกันนะ
หนูปะเนี่ยพี่เห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นพี่ไม่ได้นี่นะคะ เป็นน้ำนะเป็นอ่ะมันชอบหลุดนะคะอันนี้เป็นหลอดนะคะไอ้ที่มันหลุดเพราะว่าเราชอบดึงมันออก นี่นะคะ จะจิ๋วมากแล้วเอาไว้เล่นกับบาร์บี้ค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็จะมีที่คีบเฟรนช์ฟรายเราชอบมากเลยที่อันที่มีที่คีบ อันนี้เรายิ่งชอบไปใหญ่เลย เพราะว่าอันนี้เราชอบมาก <coughs> ไม่สบาย อันนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้แบบเป็นเส้นเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นอันที่สำไม่ต้อง อันนี้เป็นอันที่สำเร็จนะคะ ก็คือ ใช้อันเนี้ยเล่นกับบาร์บี้แล้วก็มาวนวนวนก็จะได้เป็นเส้นสปาเกตตี้แบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นเค้กค่ะ เป็นเค้กนะ เป็นที่คีบ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักนะคะ ก็จะมีที่คีบค่ะ เป็นที่คีบนะ ต่อไปก็จะเป็นข้าวค่ะ ข้าวแบบนี้สีขาวก็ขูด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 ก็จะได้ข้าวนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นแกงกะหรี่ค่ะ ขูดขูดขูดก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็มันมืดนะ เนี่ยค่ะของที่เราปั้นไว้นะ <coughs> ไม่สบาย แป๊บนึงนี่ก็จะเป็นข้าวกับแกงกะหรี่นะ มันมืดอะแป๊บนึงนะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ นี่ก็จะเป็นเค้ก อันนี้จะเป็นแซนด์วิชชีสมะนาวค่ะ ก็จะเป็นขนมปังค่ะ ก็ของหมดถุงแล้วนะ วันนี้ขอลากันไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย